โอ้ยโอ้ย ละบุญเอ๋ย ละบุญที่เขา เคยสร้างแต่ปางใด ก็แล้วแต่ โอ้ยนอ ละบุญที่ทำกับพ่อ ละบุญที่ทำกับแม่ บุญที่มาแลนตอนให้นำอยู่ แม่นส่งถึงเนเด้อคุณโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอ นั่นละนานั่นละนา มาบัดนี้สิได้เอิ้นหาผู้ลวงลับดับขัน มีน้ำกันจากคน ผู้ที่ตายไปแล้ว และขอให้วิญญาณแก้วผู้นำบุญไปข้าว โอ้ยนอ พอได้รู้เรื่องเล่าบอกว่าเศร้าพี่น้องทั้งนี้ได้แต่งบุญผู้ที่ตายไปพุ่นให้มารับโมทนาสาธุการน้อมรับแต่งท่านหาจอโภชนังหรือเขาทำทานได้แจกวานโอ้ยนอ ขอให้ดวงวิญญาณโมคลาไปเกี่ยวกับทั้งพุ่นวทินใด ว่าสาธุสาธุสาธุดี สาธุเด้อเทวบุตรทั้งห้าเทวดาทั้งสี่ โอ้ยนอกับแม่นางธรณีได้ยินเสียงผู้ข้าเอิ้นวันดีเจ้าอยู่ใส วันเจ้าแม่นั้นได้ไปบอกข่าวผู้เล่าตาย คือคุณพ่อจันเหลี่ยมรอให้มารับเอาส่วนบุญในวันนี้อันนี้ละพ่อเฮาเอ๋ยอันนี้ละแม่เฮาเอ๋ยเพิ่นจังว่าสังขารคนเฮานี้อานิจจังตั้งบ่แน่ เกิดแก่เจ็บป่วยไข้บัดลงทองใส่บอนเดียวโลกมนุษย์นี่ขอดเกี่ยวบ่คือดังเมืองสวรรค์พระจอมทัน ตถาคตได้โปรดสัตว์ภายไต สร้างความดีเอาไว้ เว้นอย่าไร พระองค์ว่า โอ้ยนอมรณะดับสาสันจังไปขึ้นสู่สวรรค์ มือนี้นั่นผมขอส่งดวงวิญญาณของเจ้าเด้อมือนี้นั่นผมขอส่งดวงวิญญาณของเจ้าเด้อคือคุณพ่อจารย์เหลี่ยมรอ ให้มารับเอาส่วนบุญในวันนี้ อันกุศลได้แต่งบุญหนุนคำและให้บุญน้ำบุญอยู่ให้บุญสู้เด้อบุญซอย วิญญาณคอยอยู่ท่ามาแม่อย่าด่วนไปเนาะพ่อเนาะพ่อเอ๋ยมืออื่นเศร้าเพิ่นสิได้ทำบุญเททอดเด้อพ่อเด้ออุทิศหาวิญญาณ วิญญาณผู้ลองลอยคอยท่าแล้วขอให้ไปเมืองฟ้าโอสิกาสันทิสีเด้อพ่อเด้อไปวิมานละดีบนสวรรค์สัลฟ้าจังคอยท่ารับเอาแล้วขอให้วิญญาณจอไปสู่สุคติอย่าได้มีมัวหมองปองทั้งเจ้าเคยได้ และทั้งอบายภูมินั้นให้หนีไปเด้อไก่หา ให้เจ้าไปตามทางบนสวรรค์สันฟ้าจังค่อยท่ารับเอาว่าสาธุสาธุสาธุเด้อ สาธุเด้อดวงวิญญาณพ่อจานเหลื่อมรอขันตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์สาเด้อแล้วขันเจ้ามีสุขขอให้สุขเด้อยิ่งขึ้น พุนเด้อเจ้า อยู่สวรรค์ อันเล่งเล่งโอ้ยโอ้ยนาโอ้ยนอนั่นละนา ละนา สาธุเด้อหากว่าดวงวิญญาณพ่อจันเหลี่ยมรอได้ยินเสียงผู้ขาหลานไส้น้องบา